สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการ ข่าวทะลุไมค์ อ่ะพร้อมหรือยังครับ พร้อมก็มาว่ากันวันนี้วันจันทร์แล้วนะครับตรงกับวันที่ 4 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 ก็เมื่อวานนี้ ที่ไหนศรีประจันใช่ไหม แฟนคลับรายการก็คอมเมนต์มาส่งข่าวมาบอกว่า อำเภอศรีประจันเขานัดให้ฉีดวัคซีนชิโนแวค ปรากฏว่าไม่มีคนไปฉีดวัคซีนไอชิโนแวคเลย เจ้าหน้าที่ เรียกว่าพยาบาลทั้งหมอ บุคลากรด่านหน้าเนี่ยเขาเรียกบุคลากรด่านหน้าต้องนั่งตบแมลงวันครับ เพราะอะไรครับ เพราะมันไม่เคลียร์ใช่ไหม มันไม่สามารถจะเป็นเครื่องยืนยันให้กับพี่น้องประชาชนได้ว่า 1มันปลอดภัย 2มันป้องกันโควิด -19 ได้หรือไม่ 3มันสามารถจะสร้างภูมิต้านทานได้แค่ไหนอะไรยังไง 4ฉีดแล้วจะตายไหม หลายปัญหาหลายคำถามที่ถาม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 กันเนี่ยนะครับ ผมไม่ได้ขัดขวางไม่ได้ด้อยค่าวัคซีน แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่ามัน ผลงานวิจัยมันยังไม่ถึงปี ยังไม่ครบ2 ปี ก็เอาออกมาฉีดกันแล้วแต่มันจำเป็นไหมจำเป็นครับ จำเป็นเพราะว่า มันเกิดมากมายไอ้โควิด -19 เนี่ยจนกระทั่งตายตายตายบ้านเราเนี่ย ก็ตายกัน เรียกว่าเกือบ 20,000 คนนะครับ ป่วยทุกวัน ถึงแม้จะลดลงลดลงแต่ก็ยังป่วยทุกวัน มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่มันช่วยได้ไหม ระดับหนึ่งเท่านั้นครับ ระดับหนึ่งเท่านั้นอยู่ที่ภูมิต้านทานของเรา ฉะนั้น ถ้าพี่น้องประชาชนเขาคิดว่าเขามีภูมิต้านทานเขาก็ไม่กลัวแต่ปัญหาก็คือว่า โลกเราเนี่ย มันฉีดกันเยอะแล้วมันก็ตั้งข้อรังเกียจสำหรับคนไม่ฉีดวัคซีน โรงหนังไม่ให้เข้าชม และสายการบินถ้าไม่ฉีดวัคซีนไม่ให้นั่ง ไปต่างประเทศถ้าไม่มีวัคซีนพาสปอร์ตไม่ให้เข้า อันนี้คือความจำเป็น เป็นความจำเป็นซึ่งในหลายประเทศพี่น้องประชาชนเขาต่อต้านเขาบอกเฮ้ยไปทำงั้นได้ไงมันอยู่ที่ความสมัครใจ ฉะนั้นอย่างที่ศรีประจันเมื่อวันที่2ที่คนไม่ไปฉีดวัคซีนเนี่ย เขาอาจจะกลัวหรือเปล่าหรืออาจจะบอกว่าเฮ้ยเราดูแลตัวเองได้ เราสามารถที่จะ ดูแลครอบครัวได้หรือตัวเองได้ไม่ให้ติดวัคซีนขอไปไม่ให้ติดไอ้โรคโควิด -19 ก็ถ้ามั่นใจอย่างนั้นก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไม่มั่นใจ ผมก็เรียนให้ท่านทั้งหลายได้ทราบแล้วว่า มันเป็นโรคคล้ายๆมันก็จะเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้ว อย่างเช่นไอ้พวกไข้หวัดใหญ่นี่ก็คือโรคประจำถิ่นไข้หวัดนกพวกโรคซาวัณโรคโรคปอดโรคปอดบวมไข้หวัดนกนี่คนกลัวกันมากแต่ก่อนเนี่ย โรคซานี่โอ้โห คนกลัวกันมาก แต่ก็ผ่านไปได้ แล้วโรคซาวันนี้มันหมดไหมมันก็ยังไม่หมดไข้หวัดนกก็ยังอยู่ แม้กระทั่งไอ้โคโรนาหรือโควิด -19 มันก็ยังอยู่กับเรา แต่จะอยู่เท่าไหร่อะไรยังไงแต่ถ้าเรามีภูมิต้านทานของเราเองหรือภูมิคุ้มกันของเราเองเนี่ย หมายความว่าใครภูมิแข็ง เราก็สู้มันไหว ใครภูมิอ่อนก็ต้องไปโรงพยาบาล ถ้าเป็นสวผู้สูงอายุหน่อยก็มีโอกาสที่จะตาย เพราะภูมิต้านทานมันน้อย ก็ต้องสร้างภูมิต้านทาน วัคซีนเนี่ย มันก็สร้างภูมิต้านทานให้จะแค่ไหนเพียงไรเนี่ยก็แล้วแต่ที่คุณหมอนักวิชาการเขาออกมาพูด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  แต่สิ่งที่ผมแนะนำความปลอดภัยก็คือเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือก เลี้ยวไป มีอาจารย์หมอหลายคนอย่างเช่นศาสตราจารย์ดรวิจิตรบุญญโหระระศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน และก็อาจารย์หมอหลายคน นะครับรวมทั้งอาจารย์ดรวิทยากดุมพระเนี่ยผมเอาตำราท่าน มาเป็นตัวอย่างมาอ้างอิงเสมอนะครับเบต้ากลูแคนเสริมภูมิคุ้มกันเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่าเบต้ากลูแคนเนี่ย จากยีสต์ขนมปังเนี่ยเป็นเบต้ากลูแคนที่มีสรรพคุณที่ดีที่สุดและปลอดภัยสูงสุด เสริมสร้างภูมิคุ้มกันที่ถูกต้องกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวอย่างมีประสิทธิภาพ มันไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ให้เกิดเซลล์เพชฌฆาตครับ แล้วก็ไอ้เม็ดเลือดขาวเนี่ย เขาเรียก macrophage เนี่ยนะครับ พอสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายมันปลาดเข้าไปฆ่าทิ้ง มันฆ่าทิ้งเลยนะไม่ใช่ราไวรัสมันเป็น สิ่งแปลกปลอมอย่างเช่นราไวรัสปรสิตอะไรพวกนี้ และมันยังสามารถนี่คุณสมบัติทางวิชาการนะ มันยังสามารถ ที่จะ ป้องกันและรักษา เขาใช้คำนี้เลยครับ โรคที่เบต้ากลูแคนใช้ป้องกันและรักษานี่ผมอ่านจากตำราของศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน ท่าน เอามาจากผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ด มหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยวอชิงตันมหาลัย ดุกแคลิฟอร์เนียลุยส์วินและมหาลัยอีกหลายแห่งท่านรวมมาเลยแล้วในตำราเล่มนี้เขาเขียนว่าป้องกันและรักษา โรคหัวใจโรคเอดส์ชาตามปลายมือปลายเท้าอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานถุงลมโป่งพองไขมันอุดตันในหลอดเลือดเชื้อรารูมาตอยปอดบวมงูสวัดโรคตับโรคชราโรคมะเร็ง นี่ทางวิชาการนะฮะ ผมไม่ได้ขายยาว่าเฮ้ยเรายี่ห้อนี้สิดีนี่ไม่เอาอะเราไม่ทำอย่างนั้น แต่เอางานทางวิชาการมาเปรียบเปรยให้ฟัง แต่แนะนำว่าสิ่งที่ท่านจะซื้อเนี่ย ท่านต้องดูว่ามันสกัดจากอะไร ยีสต์ขนมปังดีที่สุดเข้มข้นดีที่สุด นะ ดีที่สุดครับ ฉะนั้น ก็บอกกล่าวกัน เพราะว่าลูกจะได้ไม่จากพ่อพ่อจะได้ไม่จากแม่ครอบครัว เรามีภูมิต้านทานทั้งครอบครัวพอไหวครับ พอไหวครับ นะ มันมีขายทั่วโลกในเมืองไทยเขาหลายสิบยี่ห้อผลิตจากนู่นนู่นนี่นี่สกัดจากนู่นนี่นี่ นะแต่เบต้ากลูแคนที่สกัดจากยีสต์ขนมปังเนี่ยปลอดภัยครับและคุณภาพดีต้องเป็นสูตรเข้มข้นที่สำคัญต้องมีเครื่องหมายอย.อันนี้ผมย้ำต้องย้ำต้องมีเครื่องหมายอย.ครับ ปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้สอบถามได้ศูนย์สุขภาพเบต้าวัน นะศูนย์สุขภาพเบต้าวันให้ความรู้ด้านวิชาการหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอผมข้างล่างอ่ะ เอาให้ว่ากันอย่างนี้ไหนๆก็พูดถึงศรีประจันไม่ได้ไปฉีดวัคซีนก็เลยเล่าเรื่อยเถื่อยไปแฟนรายการบางท่านเนี่ย เขาก็ต่อว่าต่อขานว่าเฮ้ยมึงเอาแต่โฆษณามึงเอาแต่ทำมาหากินคือคนเราเนี่ยเราก็ต้องทำมาหากิน นะการใช้ชีวิตก็ต้องทำงาน ก็ต้องทำงานรายการอย่างนี้ มีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นครับ คุณทำงานหรือเปล่า คุณก็ต้องทำงานหรือคุณไม่ทำงานคุณเป็นนักเลงคีย์บอร์ด แล้วคุณก็ออกมาด่าผมวิพากษ์วิจารณ์ผมไม่ว่าหรอกครับ ผมไม่ว่าบางคนก็เฮ้ยบุญรวีออกมาพูดอย่าใส่อารมณ์ มันเป็นสไตล์ผม มันเป็นสไตล์ผม ผมพูดถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ย ผมจะนั่งหัวเราะทาได้ยังไงอ่ะ คนเขาบอกให้บ้า พูดถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนั่งหัวเราะกิ๊กกักชอบใจเหรอ ชอบใจเดี๋ยวผมก็โดนกระป๋องปาหัว เฮ้ยอย่าปาผมนะ เดี๋ยวก็มือถือผมเดี๋ยวก็ปลิวอ่ะ ปลิวกำแพงบ้านนะ อย่านะครับมือถือพังนะครับ <laughs> ไม่ชอบใจอย่าฟังอย่าดูไปที่อื่น ไปที่อื่นผมไม่ได้คำนึงถึงยอดวิวอะไรหรอกครับเอาความจริงมาถ่ายทอดความจริงมาพูด ไม่ใช่ว่าออกมาจะพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นก็มันชั่วหรือเปล่าล่ะ ดีใส่ตัวผมไม่จำเป็นผมไม่มีโอกาสที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่มีโอกาสจะเป็นรัฐมนตรี ไม่มีโอกาสจะเป็นสสยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอนาคตอนางอผมจะสมัครสสป่ะ ยังไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นมากมาย ผมอยู่กับบ้านอยู่กับชาวบ้านผมจะมีความสุขกว่ารับใช้ชาวบ้าน อยู่ที่บ้านของผมผมก็มีความสุขสามารถทำประโยชน์ได้ทั้งนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนนั่งอยู่ตรงนี้ผมก็ทำประโยชน์ได้ ฉะนั้น ให้ท่านเข้าใจครับวิพากษ์วิจารณ์ใครเนี่ยด้วยความเป็นยุติความเป็นธรรมความเป็นกลาง นะและความรู้สึกที่ขึ้นกับระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้าคุณไม่สนับสนุนประชาธิปไตยอยู่ฝั่งเผด็จการ ก็เจอกับผม ก็เจอกัน ฉะนั้นผมถามพี่น้องประชาชนว่า ประยุทธ์เนี่ยเขาอยู่มาจะ8 ปีแล้วไอ้ประยุทธ์ผมชอบพูดชื่อผิดเนี่ย เขาอยู่มาตั้งเกือบ8 ปีแล้วคุณประทับใจอะไรเขาบ้าง หนึ่งคุณประทับใจอะไร ให้ความตลกขบขันให้คุณคลื้นเคลิงมีความสุขเหมือนกับหม่ำจกมกใช่ไหม คุณมีความสุขใช่ไหม อย่างนั้นไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันถ้ามีความสุข จากการแสดงของประยุทธ์จันทร์โอชา สอง คุณขายยางพาราไม่ได้3 กิโลร้อยเมื่อวานมีคนทักมา4 กิโลร้อยแล้วนะบุญรวี <laughs> ไปขายดาวอังคารฟังแล้วคุณมีความสุขแต่คนใต้ คนอีสานและพี่น้องที่เขาปลูกยางพาราเขาไม่ได้ครื้นเครงเขาไม่ได้ตลกกับประยุทธ์เลย เขามีแต่ความช้ำชอก ว่าเฮ้ยมึงเป็นนายกมึงคิดได้ยังไง มึงคิดได้ยังไง และก็ไปเยี่ยมพี่น้องน้ำท่วมเนี่ยแทนที่จะ อธิบายความให้ฟังว่าทำไมน้ำมันท่วม ทำไมน้ำมันท่วมสุโขทัยทำไมน้ำมันท่วมโคราช ทำไมน้ำมันท่วมชัยภูมิทำไมท่วม กรุงเทพหรือว่านนทบุรี แล้วทางน้ำมันมายังไงจะให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามีอ่างเก็บน้ำแล้วจะมีวิธีในการช่วยเหลือพี่น้องยังไง งบประมาณในการจัดการบริหารน้ำเนี่ยมันเป็นแสนแสนล้านไปไหนหมด อันนี้ตอบคำถามประชาชนไหม ว่างบเป็นแสนแสนล้านรัฐบาลชุดนี้จัดหลังจากยิ่งลักษณ์น้ำท่วมสมัยคุณยิ่งลักษณ์แล้วมาสมัยประยุทธ์เนี่ยท่วมแม่งแทบทุกปีไปไหนหมด แล้วจะให้ผมนั่งหัวเราะเยาะเย้ยประชาชนเหรอ การจัดรายการผมก็บอกแล้วผมเป็นคนของผมอย่างนี้ ผมเห็นความทุกข์ประชาชนผมก็รับไม่ได้ คนเดินทางถนนมิตรภาพบ้านผมเนี่ย 5-6 กิโลน้ำแม่งท่วมหมด ถามว่าเขาสนุกมากแล้วเหรอ เขาสนุกมากใช่ไหม เขามีความทุกข์มากใช่ไหม เขามีความทุกข์ครับ เขามีความทุกข์เพราะการบริหารจัดการรัฐบาลแบบเฮงซวยแบบสังกะบวย นี่จะปรับคณะรัฐมนตรีประชาชนได้อะไรวะ ไอ้บัตร2 ใบของคุณเชิญคุณจะทำอะไรก็เชิญ ประชาชนได้อะไร โยนข่าวกันมาโยนหินถามทางว่าจะเอาสุประชัยพานิชภักดิ์ ผมไม่ได้หวัง ว่าสุประชัยจะเป็นเทวดา ไม่ได้หวังครับเพราะมันเริ่มต้นเป็นลำไม้ไผ่มันเหลาไปก็เป็นบ้องกัญชาเริ่มต้นไม่ใช่ประชาธิปไตย เริ่มต้นมาเป็นรัฐธรรมนูญ กึ่งเผด็จการที่ผมเรียกว่ามันสลึงเดียวรัฐธรรมนูญฉบับเปรตกู้ มันไม่ได้รับการยอมรับจากพี่น้องประชาชนทั่วโลกจากประเทศต่างๆทั่วโลก แต่ถ้าได้รับการยอมรับนะผมตะโกนถามว่าเฮ้ยเขาตัด GSP เราทำไมเขาตัดสิทธิภาษีเราทำไม แต่ก่อนนี้ทำไมเขาไม่ตัดเขาช่วยเพราะเราเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแต่เวลานี้เราเลื่อนอันดับเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาและถามว่าธนาคารโลกเขาว่าไง เขาว่าไงการเติบโตทางเศรษฐกิจ 0% 0% ครับ จนคุณขยายเงินกู้ สาธารณะขยายไปถึง 70% ของ GDP นี่คือความช้ำใจผมพูดพี่น้องประชาชนเดี๋ยวนี้รากหญ้า พี่น้องตลาดล่างเขาเข้าใจหมดแล้วแล้วจะให้ผมมานั่งหัวเราะจะให้ผมนั่งเยาะเย้ยประชาชนได้ยังไงผมไม่ใช่ไอ้บ้าไอ้บอที่ไหน จะให้ผมไปคุยกับวัวกับควายเหรอ ผมไม่คุยผมคุยกับพี่น้องประชาชนรายการผมไม่มีวัวมีควายฟังวัวควายนะมันยังฉลาด มันยังฉลาด ฉะนั้นไปเยี่ยมเยียนประชาชนเนี่ยทำไมคุณต้องหลบประชาชน ทำไมพลเอกประวิตรต้องหลบประชาชน ไปไหว้ย่าโมคุณก็ไปไหว้สินี่คุณเห็นเด็กๆมันนั่ง10-20 คนคุณไปแล้วขี้แตกแล้วเยี่ยวแตกแล้ว คุณไปที่อื่นแล้ว เป็นรัฐบาลทำไมอย่างนี้ เพราะการกระทำในการบริหารประเทศที่แบ่งคนเป็นสองฝ่าย แบ่งคนเป็นสองฝ่ายนะเวลาเนี้ย ฝ่ายหนึ่งเรียกร้องประชาธิปไตยฝ่ายหนึ่งยืนเคียงข้างผู้สืบทอดอำนาจเผด็จการบอกเฮ้ยดีเหลือเกินมันแจกดีเหลือเกินมันนั่นดีเหลือเกินมันช่วยดีเหลือเกินเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการคนจนเรารักกันคนเราช่วยกันเราเที่ยวด้วยกันเรานู่นเรานี่ <laughs> เวเนซุเอลาไทยแลนด์นะมึง ดูมาเล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยมันคล้ายกันน้ำมันเริ่มแพง เริ่มแพงเงินเฟ้อน้ำมันเริ่มแพง เห็นไหมล่ะครับ ขึ้นยังไง40 บาทเมื่อวานผมเติมมา40 บาท น้ำมันเริ่มแพงมันขึ้นทุกเดือนนะเดือนละ6 ครั้งนี่แกล้งลดมานิดหน่อยเดี๋ยวมันก็ขึ้นอีกทั้งที่เราผลิตได้เองไปดูมาเลเซีย พม่าลาวสปป.ลาว ไปดูสิครับ เขาก็ใช้ยี่ห้อเดียวกับเราเกรดเดียวกับเราแต่น้ำมันเขา10 กว่าบาท20 บาท นี่มันคืออะไรครับ พี่น้องทุกข์อยู่แล้วกำลังทำให้เขาทุกข์อีกนี่คือความทุกข์ที่มันเกิดจากรัฐบาลที่ฝ่ายค้านเขาเคยยำในสภาว่าไร้ภูมิปัญญาไร้ความรู้ไร้จิตสำนึกในความรับผิดชอบไร้คุณธรรมไร้ความสามารถค้าความตายโอหังคลั่งอำนาจพฤติกรรมคุยโม้โอ้อวดช่อฉนหลอกลวงประชาชนประเมินความรุนแรงผลกระทบของโควิดผิดพลาดร้ายแรงคนไทย มีวัคซีนเต็มแขนเพิ่งมาครับ พอเพิ่งมาเอาว่าไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ เพียงแต่พูดให้ฟังด่านิดหน่อยหอมปากหอมคอสนองใจพระเดชพระคุณท่านแต่สิ่งที่พี่น้องประชาชนทุกข์ร้อนการท่องเที่ยวเป็นยังไงเศรษฐกิจเป็นยังไงการส่งออกเป็นยังไง พี่น้องกระดูกสันหลังของชาติชาวนานะครับ ผมสงสารมาก วันก่อนผมฟังคุณชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิตติมศักดิ์สมาคมข้าวไทย เรื่องของการส่งออกเวลานี้เราไม่ใช่เสือตัวที่หนึ่งก็อย่างที่บอก นะเสือตัวที่หนึ่งกลายเป็นเวียดนามส่งออกข้าวมากที่สุดทั้งที่แชมป์เคยเป็นคนไทย แชมป์เคยเป็นของไทยกลายเป็นเวียดนามกลายเป็นอินเดียกลายเป็นจีน นี่คือความเจ็บใจความช้ำใจของผมที่ผมเป็นคนไทยคนหนึ่ง ความช้ำใจแทนชาวนาไงครับ บอกเขาว่าคือกระดูกสันหลังของชาติเวลานี้ชาวนากำลังจะอดตาย กำลังจะอดตาย โดนต่างชาติเข้าไป ค้าขายแข่งกับเขา ถามพี่น้องคนไทยฟังผมเยอะแยะทั่วโลก เขาซื้อข้าวไทยได้ไหม ข้าวไทยแพงกว่าข้าวอินเดียข้าวไทยแพงกว่าข้าวเวียดนาม นะ และก็ข้าวไทยเวลาเนี้ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย เขาบอกเลิกเสนอการอุดหนุนข้าวไทย คืออุดหนุนน่ะชาวนาไม่ได้มันได้นายทุนทั้งหมด มันได้ผู้ส่งออก นะอย่างเช่น ที่รัฐบาล ดำเนินการอยู่ในเวลานี้ ที่ทำให้ข้าวไทยตกต่ำสุดๆนะการส่งออกได้เพียงปีละไม่ถึง6ล้านตันนะครับ ราคาขายข้าวราคาต่ำสุดในรอบ10ปีนะผมจะบอกให้ อย่างเช่นไอ้ข้าวขาว 5% เนี่ย ตันละ404เหรียญ US ข้าวเวียดนามเนี่ย เท่ากัน ข้าวขาว 5% ตันละ404เหรียญ US สหรัฐนะครับข้าวเวียดนาม 5% เหมือนกัน ตันละเท่าไหร่เขาขายได้ตันละ437แต่ ต่างชาติก็ ไปแห่ซื้อของเขา ทำไมล่ะครับ ทำไมซื้อของแพงของไทยถูกไม่ซื้อ ข้าวเวียดนามมันแพงกว่ากี่เหรียญแพงกว่าเกือบ40เหรียญ ข้าวอินเดีย 5% 370เหรียญครับ ข้าวอินเดีย370เหรียญถูกกว่าของไทยของไทย404หอมมะลิไทยเคยขายเท่าไหร่ฮะ เคยขาย 1,300 1,400 เหรียญ US นะต่อตันนะครับ ราคาแม่งตกลงมาเหลือ700เศษต่อตัน มาเจอคู่แข่งอย่างกับเวียดนาม ผมยกตัวอย่างให้ฟัง นี่วันนี้พูดถึงกระดูกสันหลังของชาติให้พี่น้องทั้งหลายจะอาชีพเกษตรกรรมอะไรอย่างอื่น จะได้เข้าใจว่านี่ก็คือ ความทุกข์ของพี่น้องชาวนาซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติเราก็กินข้าว แต่ทำไมมันตกต่ำอะไรขนาดนี้ ข้าวพันกอขอ15ข้าวหอมมะลิเนี่ย โรงสีเวลานี้ 80% แม่งปิดหมดไม่ว่าจะเป็นอีสาน เหนือ ภาคกลาง ปิดเพราะอะไรเพราะเศรษฐกิจภาวะเศรษฐกิจ หลายแห่งวันก่อนผมฟังสสที่พะเยา เขาบอกบุญรวี โรงสี30แห่งปิดเวลานี้เหลือ3แห่ง เชียงรายโรงสี50แห่งเวลานี้ปิดหมดเหลือ6แห่ง อีสานก็คล้ายๆกันแถวบ้านผม ชัยภูมิกาฬสินธุ์ศรีสะเกษนครราชสีมา คล้ายๆกัน คือโรงสีมันเปิดน้อยเสร็จเขาไม่อยากรับซื้อด้วยซ้ำถามทำไมโรงสีไม่เขาไม่มีเงิน เขาไม่มีเงินพอที่จะซื้อข้าวในระบบเพราะอะไรเพราะข้าวค้างสต็อกมันมากว่าราคารับซื้อเนี่ย กิโลละ17บาท เหลือกิโลละ7บาท มันเป็นไปได้ยังไงแต่รัฐบาลพูดเรื่องนี้ไหม มีรัฐมนตรีพาณิชย์ไหมพูดออกมาพูดเรื่องนี้มีนายกรัฐมนตรีออกมาพูดความทุกข์ของชาวนาไหมเขาอยากจะไปร้องทุกข์คุณเวลาคุณไปเยี่ยมน้ำท่วมถูกกันออกมาหมดแต่ถ้าใครถือป้ายว่าสู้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 ตู่นายกสู้สู้เชิญข้างหน้า เชิญข้างหน้าเขากลั่นกรองหมดหัวคะแนนของเขากลั่นกรองเฮ้ยไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่พวกประชาธิปไตยไอ้นี่พวกเรียกร้อง ประชาธิปไตยเฮ้ยไปไปออกไปข้างหลังจนเขาไปตะโกนไอเฮียทูที่ชัยภูมิอ่ะ อายเขามา บ้านเมืองมันแบ่งแยกกันเป็นอย่างนี้ครับ พี่น้องชาวนาทุกที่สุดปุ๋ยก็แพงค่ามายาฆ่าแมลงก็แพงค่าขนส่งก็แพง ปลูกข้าวมาขายแล้วยังขาดทุน คนก็ไม่อยากทำนาพอไม่อยากทำนาเลิกทำนาข้าวก็แพง นี่คือการบริหารจัดการที่เฮงซวยครับ เหมือนกับเรื่องน้ำมันนี่ผมพูดเมื่อกี้ไปดูเยอรมันสิครับเมื่อวานใครอ่านข่าวเยอรมันไหม รัฐบาลเยอรมันประกาศขึ้นราคาน้ำมันมันทำไงรู้ไหมพี่น้อง มันทำไงคนเยอรมันทำไงมันจอดรถเลย ประกาศขึ้นราคาน้ำมันทางวิทยุโทรทัศน์พอได้ยินข่าวคนเยอรมันจอดรถกลางถนนก็จอดกลางถนนกลางซอยก็จอดกลางซอยแล้วกลับบ้าน จอดแม่งอย่างนั้นเป็นล้านล้านคันเว้ยเฮ้ย เสร็จแล้วรัฐบาลทำไงอัมพาตแดกสินะอัมพาตแดกเยอรมันหลายเมือง จนรัฐบาลต้องประกาศลดราคาน้ำมัน นี่คือวิธีการที่เด็ดขาด ในการป้องกันทุจริต เพราะมันขึ้นราคาน้ำมัน แล้วใครรวยจนสะดือบวม ผมต้องเล่าให้ฟังเป็นฉากๆไหมพี่น้องทั้งหลายก็รู้กันดีว่าใครรวยจนสะดือบวม เหมือนกันเหมือนกับไอ้ข้าวที่ผมเล่าให้ฟัง ยึดอำนาจมาปี57ล้มการจำนำข้าวที่รัฐบาลก่อนเขาทำไว้ ตันละ 15,000 นะชาวนาเสียเปรียบ ชาวนาเสียเปรียบเขาบอกชาวนาเสียเปรียบคดีจำนำข้าวเข้าใจว่าไทยขาดทุนเอาเพื่อเขาจำนำเอาไปเก็บไว้แล้วก็เอา ออกมาขายแล้วบอกเฮ้ยนี่มันข้าวเน่าข้าวเน่าที่จริงมันข้าวดี นะ เสร็จแล้วก็ชดเชยครับรัฐบาลนี้ชดเชยเอาเงินภาษีอากรของประชาชนมาชดเชย ชดเชยชาวนาได้ไหม ชาวนาได้ไหม ชาวนาได้แต่เงินภาษีอากรของประชาชนแต่ถ้ารับจำนำข้าวล่ะ ข้าวยังอยู่เต็มๆนะฮะ ชาวนาได้ 15,000 16,000 17,000 18,000 รับจำนำไว้ก่อนข้าวยังอยู่เต็มๆเอามาขายวันหลังได้ ถ้าพอยึดอำนาจปังเขาบอกเฮ้ยข้าวมันเน่าหมดแล้วเอาขายราคาข้าวเน่าใครที่รวยจนสะดือบวม นี่คือการอุ้มนายทุนช่วยนายทุนหรือเปล่าแต่เอาภาษีอากรของประชาชนมาโปะ ข้าวสารเนี่ย ข้าวสารในกิโลละ25ถึง34 บาท หอมมะลิเกรดดีก็40 บาทต่อกิโล บ้านเราผลิตข้าวได้30 ล้านตันต่อปีนะครับ 200,000 กว่าล้านตันเนี่ย มันเข้ากระเป๋าใคร ในการแก้ไขที่ราคาผลผลิต แล้วก็กู้มาแจกนี่รัฐบาลนี่ข้าวเปลือกเนี่ยตันหนึ่งมันเท่าไหร่ 1,000 กิโลใช่ไหม สีเป็นข้าวสารได้650ถึง700 กิโลนอกนั้นเป็นลำเป็นข้าวเป็นปลายข้าวเป็นอะไรเนี่ยนะบรรจุถุงขายเนี่ย30 กิโล ถุงละ30ถุงละ30 บาท ถุงละ30 บาทไอ้กิโลละ30 บาท กิโลละ30 บาทครับ650 กิโลหมายความว่าตันหนึ่งนะ มันจะได้เงิน 18,000 นะ ได้เงิน 18,000 นะ แต่ชาวนาได้กิโลละ5 บาท6 บาท7 บาท ตันละ 5,000 6,000 บาท แต่ขายออกไปได้ 18,000 นะครับ นี่คือความช้ำใจของพี่น้องชาวไร่ชาวนาไหม ไหนจะค่าปุ๋ยค่าไถยาค่าแมลงค่าเก็บเกี่ยวค่าขนส่งจีปาถะ แฟนคลับรายการผมบอกพี่บุญรวี ผมเนี่ยมีที่นาอยู่10 ไร่ปลูกข้าวได้ปีละ5 ตัน ถ้าผมได้ตันละ 8,000 เอารัฐบาลชดเชยอีกเอาตันละ 8,000 แต่ขายจริงๆเนี่ยมัน 5-6,000 เอา 8,000 8,000 เนี่ย5 ตันต่อ10 ไร่เนี่ย ผมได้เงิน 40,000 บาทผมพอกินไหม พอไหม มันไม่พอค่าปุ๋ยค่ายาค่าแมลงค่านู่นค่านี่เยอะแยะหมด แต่ปลายทางเนี่ยเขาได้อะไร 18,000 บาทแต่ผมได้แค่ 40,000 บาท5 ตัน5 ตันได้ 40,000 ปลายทางได้ตันละ 18,000 ถ้าเอา5 ตันคูณไปเท่าไหร่ครับเป็นแสนนะฮะ ส่วนต่างตรงนี้รัฐบาลต้องคิด ว่าทำยังไงจะขยับให้รายได้ของชาวนาเพิ่มขึ้นนี่คือความทุกข์ที่ผมเอามาพูดให้ฟังกัน นี่คือความบกพร่องทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ใช่เล่าของเดิมมันเรื่องที่ต้องย้ำเพราะรัฐบาลนี้ถ้าเป็นต่อไปอีกมึงก็ยกประเทศในเศรษฐีผมไม่ใช่พูดเตะหมูเข้าปากหมา ไม่ใช่ ว่าเฮ้ยย่ำยีพรรคนี้พรรคนี้ไม่เกี่ยวเลยครับนี่คือพูดความจริงเหมือนกับการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ย จะเอาดร.ซุปสุภชัยมา ผมจะบอกให้เขาไม่มาแล้วครับหรือเขาจะมาก็แล้วแต่เขาแต่คนนี้เป็นคนเคยเตือนปรีดีดาวฉาย ปรีดีดาวฉายมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้ไม่ถึงเดือน มีคนเตือนมาเฮ้ยมึงระวังนะ ระวังนะปรีดี เข้ามาคุณไม่ประสบความสำเร็จนะเมื่อระบอบการปกครองอย่างนี้เข้ามาคุณแก้เหมือนกับลิงแก้แห ปรีดีลาออกเลย แล้วมีข่าวปล่อยข่าวให้ประชาชนได้ชื่นใจเฮ้ยสุประชัยจะมาเศรษฐกิจจะดีขึ้นจะปรับลุงป้อมจะไปเป็นมหาดไทย ธรรมนัสจะเป็นอะไรล่ะไปเป็นเลขาแล้วก็เจบิ๊กไอก็จะไปช่วยกันคุมมหาดไทยเพื่อให้ประชาชนมีดีกินดีแล้วก็เพื่อที่จะให้การปกครองในบ้านในเมืองเนี่ยมันดีขึ้น แล้วก็ สำคัญก็คือให้พรรคการเมืองเข้าไปดูแลบ้านเมือง เข้าไปดูแลบ้านเมืองและเข้าไปควบคุม เข้าไปเขาเรียกอะไรเป็นนโยบายหาเสียงหรือนโยบายสั่งกระบวยอะไรไม่รู้ครับ นะเป็นนโยบายของเขาเป็นอย่างนั้น ว่าให้ลุงป้อมมาคุมเพราะลุงป้อมอยู่พรรคพลังประชารัฐแล้วมันจะสวยหรือสะดือโบในการเลือกตั้งคราวหน้านั่นก็คิดไป เขามีคนของเขาเขามีปลัดชิง ฉะนั้นการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยโพยที่ออกมานะมันเป็นอะไรมโนกันทั้งนั้น มโนกันทั้งนั้นนะผมบอกให้ฟัง ฉะนั้นผมไม่มีความหวังเลย ว่าคุณจะปรับเอาไอ้หนุนออกไอ้นี่ออกคือการเล่นเก้าอี้ดนตรีเพื่ออะไรเพื่อตัวคุณเองและพรรคพวกคุณเองได้มีตำแหน่งมีอำนาจมียศถาบรรดาศักดิ์แต่พี่น้องประชาชนยังยากจนเหมือนเดิม ยังยากจนเหมือนเดิมเวลาเนี้ยเขาบอกว่าอะไรล่ะเรื่องที่ดินต่างชาติรวยซื้อพันธบัตรเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้มาซื้อที่ดินในบ้านเราอ่ะต่างชาติซื้อบ้านซื้อที่ดินในไทยได้กำลังจะยก ที่ดินให้เศรษฐีขายชาติอะไรนะว่าไป คืออย่างนี้ครับ บ้านเราเนี่ย ถึงเราจะขายไปมันก็มีคนจีนเข้ามาซื้อเยอะรัสเซียเข้ามาซื้อ แต่ยุโรปเนี่ยเขาไม่มาอเมริกาเขาไม่มา เพราะเขารู้กฎหมายไทยเป็นอย่างนี้ความยุติธรรมไม่มีความเป็นธรรมไม่มีธรรมาภิบาลไม่มี จบผมบอกแล้ว ขอบพระคุณครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ทะลุไมค์ ทะลุไมค์นะไม่ใช่ทะลุแก๊สไม่ใช่ทะลุดาวอังคารก็ว่ากันหนักบ้างเบาบ้างขโมงโฉงเฉงบ้างตามสไตล์ผม บางวันก็คึกครื้นบางวันก็ ปกติธรรมดานะก็เข้าใจสไตล์นี้นะผมทำรายการประเภทสไตล์อย่างนี้ ขอบพระคุณแฟนคลับตัวจริงนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์และกราบขอบพระคุณด้วยหัวใจท่านนั่งอยู่ในหัวใจผมครับไม่ใช่นั่งขี่หัวผมเหมือนไอ้คนบางคน จำไว้นะฮะท่านนั่งอยู่ในหัวใจผมทุกท่าน ที่มีความปรารถนาดีต่อผม ยกเว้นบางคนมีความปรารถนาดีประสงค์ร้าย ยกเว้นครับ อ่านรู้ครับเข้าใจ เตือนมาด้วยความหวังดีผมรู้เตือนมาด้วยความไม่หวังดีผมก็รู้ แต่ไม่เป็นไรหรอกครับเอามาบ่นให้ฟังนั่นแหละลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้จากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ